ขอถามเรื่องประเด็นการเมืองอบจเนี่ย
ครับ
ปทุมธานีมีมีกระแสข่าวว่าจะเปิดตัว แล้วก็เหมือนกับล้มกลางคันอย่างเงี้ยเบื้องหลังเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ต้องเริ่มต้นด้วยการขอโทษพี่น้องชาวปทุมธานีครับที่พรรคก้าวไกลหา ผู้สมัครนะครับว่าที่ผู้สมัครนายกอบจปทุมธานีที่ชัดและพร้อมได้ไม่ทันเวลาเนื่องจากเทคนิคทางการเมืองนะครับที่ทำให้ที่เกิดการชิงลาออกก่อนแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถหาตัวได้แต่ในขณะเดียวกันก็ขอตั้งข้อสังเกตว่าอย่างนี้ก็ทำให้งบประมาณของชาวปทุมธานีต้องเสียสองครั้งเลือกนายกครั้งหนึ่งเลือกสภาสจอีกสักอีกครั้งหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าชาวปทุมธานีคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรแต่ยังไงก็ตามนะครับเราก็ยังมีสสของชาวปทุมธานีที่ตั้งใจทำงานแก้ไขปัญหาให้กับชาวปทุมธานีต่อไปแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะแน่นอนทำหน้าที่วันนี้ก็จะพบกับว่าที่ผู้สมัครนายกอบจสามคนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะรีบเตรียมตัวเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเทคนิคแบบนี้ถึงแม้ว่าจะทำได้นะครับแต่ผมก็คิดว่าไม่สง่างามเท่าไหร่
แต่ว่าแต่ว่าก้าวไกลเนี่ยค่ะคุณพิธาคะก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องท้องถิ่นเนี่ยต้องบอกว่าก้าวไกลเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็ทำเรื่องนี้มาตลอด อย่างจังหวัดปทุมธานีแล้วบอกว่าหาตัวไม่ทัน และจังหวัดอื่นๆนะคะ ที่เขาชิงลาออกก่อน แล้วจะต้องมีการเลือกตั้ง
คือ จังหวัดปทุมธานีมีความพิเศษนิดหน่อย เพราะคนที่เราเตรียม นะครับมาเป็นว่าที่ผู้สมัครนายกอบจนะครับเข้าอบรมกับเราของปทุมธานี เป็นคนใกล้ชิดของว่าที่ผู้สมัครที่ของนายกอบจที่ลาออกไป
เลยกังวลว่าคะแนนมันจะ มันจะแยกกันไม่ออกหรือว่ายังไงคะ
เขา คือขออีกครั้งชัดๆนะครับก็คือคนที่เราเตรียมพร้อมมาเป็นว่าที่ ผู้สมัครนายกอบจของปทุมธานีเป็นคนที่มีความใกล้ชิดกับคนที่ลงไปกับคนที่กำลังอยู่ในสนามแข่งขันณตอนนี้ โดยที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าจะเกิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยทำให้เราจะต้องไปหาคนใหม่ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาตอนนั้นไอ้คนที่เตรียมพร้อมไว้ก็ลงไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นแต่ว่าขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าเป็นเฉพาะที่จังหวัดปทุมธานีจังหวัดอื่นถ้าเกิดเป็นจังหวัดที่อยู่ในเป้าหมายเนี่ยเราก็พร้อมที่ยังจะมีคนส่งลงอยู่นะครับ
กลัวว่าถ้าเกิดส่งไปแล้วเนี่ยกลัวคนจะคนจะมองว่ามันเป็นเนื้อในเดียวกันอย่างเงี้ยนะคะคุณพิธา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ตัดสินใจไม่ส่ง
ถูกต้องครับ
อย่างจังหวัดนครสวรรค์อะไรอย่างนี้เขาก็เตรียมจะลาออกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราไม่กลัวว่าจะโดนเล่นเกมแบบเดิมแบบว่ามาซ้ำรอยเดิม
ก็เตรียมต้องเตรียมตัวพร้อมมากกว่าเดิมนะครับว่ามีมีวิธีคิดแบบนี้แต่อย่างที่บอกว่าขอใช้โอกาสนี้ในการฝาก ผู้สื่อข่าวทุกคนถามกลับกับคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนั้นว่าการทำแบบนี้มันทำได้จริงนะครับมันก็เหมือนกับรัฐบาลยุบสภาแต่คราวนี้มันมีมันมีเหตุมันมีผลของมันไหมแล้วก็ผลลัพธ์ของมันเนี่ยมันทำให้ต้องเสียงบประมาณเลือกตั้งสองครั้งทั้งนายกครั้งหนึ่งแล้วก็สภาจังหวัดอีกครั้งหนึ่งแบบนี้เนี่ยมันมันเหมาะสมหรือไม่ที่จะทำแต่ว่าทางฝั่งเราก็แน่นอนก็ต้องต้องเตรียมพร้อมให้ให้มากกว่าเดิมแน่นอนสำหรับจังหวัดอื่นๆเฉพาะจังหวัดที่ จังหวัดที่เขตอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับท้องถิ่นเรื่องกับอบจเนี่ยเราเน้นที่คุณภาพมากกว่าจำนวนไม่ได้หมายความว่าจะต้องส่งทุกจังหวัด